สวัสดีค่ะ พี่มินเองค่ะ จากช่อง min story ค่ะ โอเคค่ะ วันนี้นะ พี่มินจะมารีวิวนี่ เค้กนี่เลย เย้ใครเคยกินบ้าง เอาจริงจะมาเล่าก่อนดีกว่า ก่อนเราจะกิน ตอนเราจะรีวิวนะ พี่มินเนี่ยย้อนไปเมื่อสมัยเด็กๆเนาะ ประมาณพี่มินสิบกว่าขวบได้เนาะ เค้กก้อนเนี้ยพี่มินเคยซื้อในราคาชิ้นละสามบาท สามบาท ถูกมากเลยร้านค้า แล้วพี่มินเป็นคนที่รู้อร่อยอะ่ะ คือไม่รู้ว่ามันถึงอร่อยนะ เค้กที่เป็นเหมือนเค้กแยม มีครีมโปะตรงกลาง แล้วก็ชิ้นละสามบาท อร่อยมาก ก็เลยมารีวิวพร้อมๆกันเลย แกะเลย เย้โอเค ติ้ง ติ้งติ้งแบ่งมาแล้วชิ้นหนึ่ง คือแปลกที่แบบเปิดมากลิ่นหอมมาก หอมจริงๆ หอมจริงๆนะ โอเค ลองชิมกัน พี่จะแกะดึงเลย นี่นะคะ นี่คือตัวเค้ก ไหน แต่ว่าพี่มินเป็นคนหนึ่งนะ ที่เวลากินเค้กแบบเนี้ย พี่มินจะกินครีมก่อน เนี่ย โรคจิตไหมไม่ชอบกินครีมแบบกับเค้กอะไรเงี้ยไม่นะ แต่ครีมเขาอร่อยนะ มันจะอร่อยอ่ะ หวานหวานมันมันๆ อร่อย พี่มินว่าอร่อย แล้วก็จะกินอันนี้แทนนะคะ อืม รสชาติเขายังคงความดั้งเดิมก็คือ ที่เคยกินยังไงก็ยังรสชาติอย่างนั้นนะ อร่อย อันนี้พี่มินซื้อมากล่องละสามห้านะ ไม่รู้ว่าหาซื้อยากหรือเปล่านะคะ แถวบ้านน้องๆลองกินกันดู
พอกินอ่ะ เอาลุงพี่โจลุงซื้ออะไรไปแล้วลุงพี่โจ
อร่อยมาก
กี่ถ้วยอย่างเงี้ย พี่พอปะล่ะสองถ้วยอ่ะ
โอเคค่ะ คลิปนี้จบไปแล้วนะ รีวิวนี่ขนมโบราณสมัยพี่นินนะ คนไหนเคยกินฝากกดไลค์กดไลค์ด้วยนะ และอย่าลืมกด subscribe ช่อง min story นะคะ ลงคลิปใหม่ทุกวันนะ อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งด้วยนะ จะได้รู้ว่าพี่มินลงคลิปใหม่ตอนไหน ตอนไหนนะคะ โอเคค่ะ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ และอย่าลืมกด subscribe ช่อง min story นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย